เรื่องนี้ค่ะก็ผ่านมาประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเกิดขึ้นในจังหวัดระยองค่ะได้ไปจองโรงแรมหนึ่งที่ไม่เก่ามากแล้วก็ไม่ใหม่มากค่ะคืนแรกนอนก็ปกติค่ะไม่มีปัญหาอะไรเราก็ออกมาทำธุระกันตอนเช้าน้องมายก็พูดให้ฟังว่าห้องนี้มีนะแต่ว่าเขาดีมากเลยเขาอยู่ที่ระเบียงเขาไม่เข้ามารบกวนอะไรเราเลยจนคืนที่สองเรากลับเข้ามานอนปกติวันนั้นนะคะพอดีมิ้นมีคิวโทรเล่าเรื่องผีในรายการระหว่างที่เล่าค่ะมิ้นก็เล่าประมาณว่าน้องมายอะค่ะมีเซนส์เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นหรือสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ระหว่างที่เล่าเล่าไปจนจบอะค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นวันรุ่งขึ้นนะคะน้องมายก็บอกว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวมีอะไรเล่าให้ฟังนะพอออกจากโรงแรมไปทานข้าวอะไรกันน้องมายก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะพอเจ้เล่าเรื่องเสร็จปุ๊บทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่พอสักพักนึงอ่ะกำลังจะนอนแล้วหนูกำลังจะนอนหนูก็พลิกตัวหนูก็เห็นเหมือนมีเงาอะไรสักอย่างยืนอยู่ข้างๆเตียงเหมือนเซนส์ที่เขาเห็นนะคะเขาจะเห็นจากเซนส์ที่เวลาหลับตาเขาก็เห็นเลยว่าเป็นผู้ชายคนนึงยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็ทำท่าแบบนี้ก้มลงมา ค่อยๆมองเหมือนสงสัยอะค่ะว่าเห็นฉันไหมฉันอยู่ตรงนี้ฉันฟังเธออยู่นะเธอเป็นคนเห็นผีได้น้องมายก็เลยพูดในใจว่าเห็นแล้วไม่ต้องมาแล้วกลัวเขาก็ค่อยๆเฟดหายไปค่ะคืนที่สองผ่านไปคืนที่สามเรานอนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะจนเราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปหาญาติพอคุยกับญาติอะไรเสร็จเรียบร้อยญาติบอกว่าอาจจะต้องอยู่อีกคืนนึงน้องมายก็ด้วยความขยาดอะค่ะก็บอกว่าไม่กลับโรงแรมเดิมแล้วนะย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันหนูเห็นว่ามีมิ้นก็เลยโทรจองโรงแรมนั้นมันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะมากว่าพอเราได้เลขห้องได้การ์ดห้องอะค่ะมันเป็นเลขเดียวกันกับห้องที่แล้วแต่พอเราเปิดประตูห้องเข้าไปค่ะเรารู้สึกว่ามันทะมึนทะมึนทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอะค่ะพอเราเดินเข้าไปในห้องปุ๊บห้องเนี้ยน้องไมค์ไม่พูดอะไรน้องไมค์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราพักแค่คืนเดียวนี้แหละคืนนี้เรานอนแล้วก็พรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วตกกลางคืนนะคะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งเรากินข้าวอะไรเสร็จน้องไมค์บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำก่อนปกติน้องไมค์จะเป็นคนอาบน้ำแบบเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยแต่ว่าวันนั้นเป็นวันที่น้องไมค์อาบน้ำเร็วมากเดินออกมาน่าจะประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีแล้วก็เดินออกมาบอกว่าเจ้อาบน้ำเร็วๆนะอย่าดึกเกินไปตอนช่วงกำลังสระผมอะค่ะเหมือนเวลาไฟอะส่องหน้าเราแล้วเราหลับตาก็ยังเห็นแสงนั้นอยู่อะค่ะพอเหมือนมิ้นหลับตาได้สักพักหนึ่งก็เหมือนว่ามีเงาอะไรบังๆไว้มิ้นก็เลยลืมตาขึ้นมาว่านึกว่าไฟดับหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมิ้นก็ลืมตาขึ้นมาไฟก็ไม่ได้ดับค่ะมิ้นก็เลยหลับตาสระผมต่อเหมือนเงานั้นนะคะค่อยๆบังลงมาเรื่อยๆในใจเราคิดว่าไม่ใช่ละนี่ผิดปกติละเลยรีบอาบน้ำแล้วก็ออกจากห้องน้ำแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับน้องมายค่ะต่างคนต่างขึ้นเตียงกำลังจะหลับอะค่ะน้องมายก็บอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมสวดมนต์สวดเสร็จปุ๊บเราก็ล้มตัวลงไปนอนช่วงที่กำลัง ใกล้ๆจะหลับอะค่ะ อยู่ๆเตียงสั่น มิ้นก็เลยหันไปมองหน้าน้องไม้ว่าขยับตัวหรือเปล่า ต่างคนต่างมองหน้ากันนะคะว่าทำไมเตียงสั่น น้องไม้ก็พูดกับมิ้นขึ้นมาว่าเจ๊สวดมนต์หรือยัง มิ้นก็พูดว่าสวดแล้ว มิ้นก็เลยตอบกลับไปว่างั้นเราสวดกำแพงแก้วเจ็ดชั้นกัน เริ่มท่องกำแพงแก้ว เราไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะค่ะ หลังจากนั้นก็คือหลับไปไม่รู้เรื่อง รู้ตัวอีกทีเริ่มได้ยินเสียงเคาะไม้ค่ะ ป๊อกป๊อกเรื่อยๆค่ะ คือเป็นจังหวะเรื่อยๆเลย มิ้นก็ลืมตาตื่นมา คือเราก็นึกว่ามีอะไรวางหรือแบบไม้ลั่นหรืออะไรอย่างงี้ปกติหรือเปล่า เราก็พยายามมองรอบๆค่ะ มันก็ไม่เห็นอะไร แต่ด้วยความที่ห้องนั้นนะคะค่อนข้างเก่ากว่าห้องแรก เขาไม่มีตัวล็อกที่เป็นสายยูอะค่ะ เราก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะมีแบบมีคนเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นอยู่ทั้งคืน พีคสุดประมาณตีสองค่ะ ได้ยินเสียงเคาะกระจกจากระเบียง คือตัวมิ้นนะคะจะลุกขึ้นไปดูแล้ว แต่น้องมายอ่ะหันมามองหน้าแล้วบอกว่าเจ๊จะไปไหน มิ้นก็เลยบอกว่าอ๋ออ๋อไม่มีอะไร เดี๋ยวจะนอนต่อ ก็เลยหลับไปนอนต่อค่ะ ไม่ได้คุยอะไรกัน จนถึงเช้าออกจากโรงแรม น้องมายบอกเก็บของให้เร็วที่สุด พอออกจากโรงแรมปุ๊บ น้องมายก็เล่าให้ฟังค่ะ เริ่มเล่าเลย ตั้งแต่ช็อตแรกก็คือในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำน้องมายถามว่าเจออะไรไหม มิ้นก็เลยบอกว่าเห็นเป็นหัวคนนะแบบค่อยๆลอยลงมาบังไฟเจ้อะไรเงี้ย น้องมายก็เลยเล่าให้ฟังว่าหนูอ่ะเข้าไปอาบน้ำตอนแรกหนูก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก พอเหมือนหนูอ่ะกำลังหันหันจะไปมองประตูอะค่ะ เห็นว่าเป็นรูปร่างเหมือนคนเป็นผู้หญิงอะค่ะ มีอยู่แค่ครึ่งตัว เขาพยายามเกาะชักโครกอยู่ นั่งอยู่ตรงแถวแถวชักโครก หลังจากที่น้องมายเห็นน้องมายก็เลยรีบอาบน้ำแล้วออกจากห้องน้ำเร็วที่สุด น้องมายบอกว่าแล้วตรงอื่นเจออะไรไหม ก็เลยเล่าว่าเออเมื่อคืนนะเสียงไม้ลั่นทั้งคืนเลย แล้วก็ได้ยินอีกทีคือได้ยินกระจกเคาะ น้องมายบอกว่าได้ยินตอนไหน บอกว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองได้ น้องมายบอกว่าอืมรู้ไหมมีอะไรเกิดขึ้น น้องมายบอกว่าพอน้องมายหลับตา ภาพในหัวที่น้องมายกำลังจะหลับตาแล้วสวดมนต์นะคะ ภาพในหัวคือมีฝรั่งคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงชาวไทยอะค่ะกำลังมีเพศสัมพันธ์กันบนหัวมิ้นกับน้องมายที่นอนกันไปตรงหัวเตียงนั้นเลย มันเลยทำให้เหมือนแบบมีการเขย่าของเตียงอะค่ะ มิ้นก็เลยบอกว่าแล้วแล้วแล้วทำยังไงตอนนั้นเห็นไง ก็เลยพยายามสวดมนต์แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้สิ่งที่มันไม่ดีอะให้มันหลุดออกไป หลังจากนั้นเตียงก็หยุดสั่นไปค่ะ พอเตียงหยุดสั่นที่เป็นเสียงเคาะ น้องมายบอกว่าที่เป็นเสียงเคาะอะเสียงเป็นผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ปลายเตียง เขานั่งเคาะอยู่อย่างนั้นทั้งคืน นั่งจ้องเราทั้งคืนเลย พยายามเหมือนก่อกวนนะคะ เคาะเพื่อไม่ให้เราหลับ แล้วก็น้องมายเห็นอีกจุดหนึ่งที่น้องมายบอกว่าน้องมายไม่กล้าเปิดตู้เสื้อผ้าค่ะ จุดที่เห็นก็คือน้องมายเห็นภาพว่ามีผู้หญิงคนนึงนั่งกอดเข่าแล้วก็แบบร้องไห้อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วบอกว่าฉันตายที่นี่ ฉันโดนทิ้งที่นี่ประมาณนี้ค่ะ สภาพเขาอะเหมือนโดนชำแหละอะค่ะ แล้วก็ยัดตู้ไว้ อีกจุดหนึ่งที่เห็นอีกทีตอนประมาณตีสามตีสี่ได้แล้วที่น้องมายเห็นก็คือตรงระเบียงที่มีคนเคาะกระจกอะค่ะ ปรากฏรูปร่างว่ามีผู้ชายคนนึงอยู่ตรงระเบียง ซึ่งอาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวกันที่อยู่ปลายเตียงอะค่ะ แต่เรื่องที่เจอทั้งหมดอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมเก่า แล้วก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญว่าเราอาจจะย้ายจากที่เก่า อาจจะเป็นดวงเปิดแล้ว หรือไปสัมพันธ์โดนอะไรกับเขาก็เลยเจอค่ะ เรื่องมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ